สรรพสินค้าในเวลานี้นะคะ หรือว่าไปทำธุรกรรมทางการเงินที่ธนาคารนะคะ ก็จะพบเจอเจ้าสิ่งนี้ เรียกว่า เครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นที่ยิงหนึ่งครั้งเพื่อการเปิดเครื่องนะคะอ้อก่อนการเปิดเครื่องนะคะ เราจะต้องใส่ถ่านนะคะ ตัวถ่านอัลคาไลน์นะคะ 2A นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ให้ถูกด้วยนะคะ ไม่งั้นมันก็จะไม่ติด เมื่อเรียบร้อยแล้วมันก็จะติดขึ้นมาแบบนี้ เราก็มาตั้งค่ะว่าเราจะเอาเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น Object Temp หรือว่าเป็น Body Temp นะคะ ในคราวนี้เราจะเลือกเป็น Body Temp นะคะ เพื่อตรวจสอบอุณหภูมิร่างกายนะคะ ลองดูนะ ขึ้นไหมเท่าไหร่ 36.3 เนาะ โอเค เท่าไหร่ ก็ 36.3 ลองดูนี่ 36.4 อาจจะคาดเคลื่อนไปบ้างนะคะ เล็กน้อยอีกทีนึง 36.3 โอเคค่ะ แต่โดยรวมแล้วก็แม่นยำนะคะ ก็สินค้าตัวนี้ใช้ได้นะคะ